แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อขนมปังกันนะคะ นี่ความนุ่ม นุ่มใช่ไหมคะ ขนมปังที่แป้งแฉะ เขาจะนุ่มนะ นะ ใครชอบนุ่มๆต้อง พยายามทำความคุ้นเคยกับแป้งแฉะๆนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ไม่ต้องนวดด้วยนะคะ สูตรนี้
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ กล้วยที่เราจะใช้นะคะ มันมีกล้วยงอมอยู่หนึ่ง แล้วก็กล้วยไม่งอมอยู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะบี้กล้วยก่อนนะคะ คุยกันนิดนึง กล้วยที่งอมแบบนี้นะคะ เขาจะมีความเหลวกว่ากล้วยที่ไม่งอมนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ ของเหลวปรับได้นิดหน่อยนะคะ นะ ความของเหลวขึ้นอยู่กับกล้วยด้วยนะคะ นะ เห็นไหม กล้วยที่เขาไม่งอมเขาจะ ไม่เหลว นะคะ เขาจะมีเนื้อกว่า กล้วยที่งอมเนี่ยเขาจะนิ่มเขาจะเหลว มันจะเนื้อเขาจะแฉะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้แป้งปรับได้ จริงๆทุกสูตรนะคะ แป้งปรับได้ของเหลวปรับได้ เพราะอะไร เพราะแป้งต่างยี่ห้อเขาดูดดูดของเหลวหรือดูดน้ำดูดนมอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่เท่ากัน นะคะ เพราะฉะนั้นปรับได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ใส่พรวดๆนะคะ ใส่ทีละแบบหนึ่งช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ทยอยทยอยเติมเอานะคะ เมื่อเราบี้กล้วยละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ คน ให้กระจายตัวดี สูตรนี้นะคะ กล้วยงอมๆเขาจะหวานนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบหวาน เพิ่มน้ำตาลได้อีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าชอบหวานกว่านี้ คนนะคะ จากนั้นเติมนมค่ะ เปิ้ลใช้นมอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆก็นมเย็นเลยได้ค่ะ จากนั้นใส่ยีสต์ค่ะ เปิ้ลใช้ instant นะคะ instant ไม่ต้อง proof นะคะ นะ ถ้าใครใช้ยีสต์ธรรมดาอาจจะต้อง proof หรือ test ยีสต์ก่อนนะคะ จากนั้นใส่แป้งค่ะ สูตรนี้แฉะนะคะ นะคะ จะเห็นว่าแฉะ เดี๋ยวเราจะคนให้หมดผงแป้งนะคะ ใช้ไม้ ปาดข้างโถด้วยนะคะ ให้ผงแป้งลงมา แฉะนะคะนี่เห็นไหม คนให้หมดผงแป้งค่ะ นะเมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะ ใส่เนยละลายค่ะ นะใครนวดเครื่องนะคะ ให้ใช้เนยนิ่ม นะคะ นวดเครื่องนวดมือ ให้ใช้เนยนิ่ม ถ้าใครไม่นวดเหมือนของเปิ้ลนะคะ ก็ใช้เนยละลายได้ค่ะ เปิ้ลใช้เนยละลาย เพราะว่าเนยละลายเขาจะ ซึมเข้าไปง่ายกว่าเนยนิ่ม เพราะว่าเปิ้ลจะไม่นวดนะคะ ถ้าไม่นวดเนี่ยเนยละลายจะซึมง่ายกว่า เหตุผลก็คือมันสะดวกต่างกันเท่านั้นเองค่ะ คนค่ะ นะพอใส่เนยไปแล้วเขาจะแฉะกว่าเดิมนะคะ เป็นปกตินะ เดี๋ยวสักพักเนยเข้าไปก็จะโอเคค่ะ กวาดมาด้วยนะคะ ข้างโถ นี่นะคะ กลูเตนเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มเหนียวแล้วนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ต้องใช้ คนแทนการนวดนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเปิ้ลไม่ชอบนวดแป้งแฉะ มันก็เลยใช้ไม้นวดนะคะ เท่านั้นเองไม่มีอะไร พอแล้วค่ะ เมื่อย ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพักแป้งเลย ใครจะนวดจนฟิล์มก็ได้นะคะ นะแต่ว่าเมื่อยแล้วอะพอ เนยเข้าไปหมดแล้ว ก็พอค่ะ ดูโดเนียนเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่มีอะไรเป็นหย่อมๆแล้วนะ ก็พอค่ะ นะเปิ้ลเมื่อย <laughs> เท่านั้นเอง ไม่มีอะไร กวาดค่ะขอบโถ เห็นไหมคะ กวาดแล้วแบบต้องกวาดดูด้วยนะคะ ว่าทุกอย่างเข้ากันนะ ไม่มีเนย ไม่มีแป้งเป็นหย่อมๆแล้วนะคะ ถึงพอนะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ใช้เวลาตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่อุณหภูมิห้องนะคะ บ้านใครร้อนอาจจะขึ้นไว บ้านใครอากาศเย็นอาจจะขึ้นช้าค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งไม่เนียน ใช่ค่ะไม่เนียน เพราะเราไม่ได้นวด <laughs> นะ เดี๋ยวเอาออกมาขึ้นรูปค่ะ นี่เหนียว เห็นไหมว่าเขาเหนียว แต่สูตรนี้นุ่มมากนะคะ เหนียวอย่างเงี้ยแต่นุ่มมาก นะ โรยแป้งนะคะกันติด นะ ใครไม่ชอบเหนียวขนาดนี้ ไม่ชอบเหนียวขนาดของเปิ้ลนะคะ ให้ลด ของเหลวหรือเพิ่มแป้งได้นะคะโรยแป้งนะ ไม่เยอะมากนะคะ โรยแค่บางๆ กันติดเท่านั้นเอง โรยค่ะ แบบนี้นะ เขาจะนุ่มเหนียวประมาณแป้งปาท่องโก๋นะคะ แต่ก็ไม่ได้เหนียวมากนะ เนี่ยเห็นไหมไม่ติดแล้วนะโรยบางๆ เอาแป้งทามือ เท่านั้นเองค่ะ นะ จากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะแบ่ง เป็นแปดก้อนนะคะ เปิ้ลไม่ชั่งนะคะ ตัดเลย นะ ที่จุ่ม เนี่ยจุ่มไปใน อ่างแป้งเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ติด อืมหนัก เหนียวแต่ทำงานได้นะคะ ไม่ไม่ได้แฉะมากมายนะ โอเค จากนั้นนะคะ นี่ เอามือชุบแป้งเล็กน้อย แบบนี้นะ ไม่เอาแป้งโรยลงไปเยอะๆนะคะ ปั้นก้อนค่ะ หยิบเข้ามาปั้นก้อนครึ่งกลม เนี่ย แล้วเขาก็ไม่ติด เขาจะไม่ติด นะคะ ครึ่งกลมวางไว้ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ เอาผ้าคลุมนะคะ พักแป้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ก่อนนำมาขึ้นรูปค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาขึ้นรูปทีละก้อน นะคะ โรยนิดๆ นะคะ เอามา ไล่ลงนะคะ เปิ้ลจะ ขึ้นรูปเป็นยาวๆ เป็นยาวๆเป็นทรงหมอนนะคะ ใน พิมพ์เจ็ดคูณเจ็ดนะคะ มันใช้เจ็ดคูณเจ็ดกระดาษรองมันใช้กระดาษเก่านะคะ <laughs> มันจะใช้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่อยเปลี่ยนนะคะ นะมันไม่ติดใช้เราใช้กระดาษไขอย่างดีนะ จะใช้ซ้ำได้ เออนั่นแหละ <laughs> นะคะรีดแป้งให้ได้ความยาวประมาณ อันนี้เดี๋ยวขอย้าย ให้ได้ความ ความยาวประมาณเท่ากับความยาวพิมพ์นะ เอาพิมพ์มาวางไว้ใกล้ๆนะ จะได้ดู แป้งนะคะ เอาแป้งทาที่ลูกกลิ้ง นะ แป้งทาที่ลูกกลิ้งค่ะ รีดค่ะ ให้ใกล้เคียงเท่านั้นเองนะ นี่ใกล้เคียงแล้วนะคะ จากนั้น ด้านหนึ่งบีบแบบทำแบบนี้ให้เขาบางๆ เอาไว้เป็นตะเข็บนะคะ ม้วนค่ะ ค่อยๆม้วน ม้วนนะคะ ถ้าติดก็แซะนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะ ไม่ได้ติดเยอะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านตะเข็บเราก็บีบให้แน่นค่ะ บีบแล้วเราเอาด้านตะเข็บลงนะคะ วางเรียงในพิมพ์แบบนี้นะคะ นะ เอาฝั่งตะเข็บลง ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ มันก็รีดใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ กดนิดนึงนะคะ ให้เขาเท่าๆกันนะ แล้วกดไล่แป้งได้นิดนึงนะคะ เกลี่ยๆให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นพักแป้งค่ะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ แป้งตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งพิมพ์ เราจะให้ขึ้นมาจนเกือบเต็มพิมพ์นะคะ ตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นมาเกือบเต็มพิมพ์แล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะนะ ก่อนจะอบนะคะ ไข่หนึ่งฟองกับนมค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ทาบางๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะพอสีขนมปังเริ่มสวยนะคะ มันเปิดนะคะ แล้วก็คลุมฟอยล์แบบนี้นะคะ แล้วปิดค่ะ แล้วอบต่อจนสุกค่ะ สุกแล้วนะคะ เปิ้ลเอาฟอยล์ปิดหน้านาทีที่ประมาณสิบสี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราทาด้วยเนยค่ะด้านบนนะคะ ต้องใช้เนยทั้งก้อนนี่แหละ ลูบๆเลยค่ะ เมื่อทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกจากพิมพ์เลยค่ะ ไม่ทิ้งไว้คาพิมพ์นะคะ เดี๋ยวก้นจะแฉะได้นะ กระดาษรองอบเราจะยกออกมาง่ายอยู่ไหนเอ่ยนะ เปิ้ลจะยกออกจากกระดาษรองอบเลยนะคะ นะ กระดาษดีๆอ่ะมันเขาจะไม่ติดนะคะ แล้วก็เนี่ยเปิ้ลใช้ซ้ำเนี่ย เดี๋ยวเปิ้ลจะใช้อีกรอบหนึ่ง <laughs> ใช้ได้ประมาณสามรอบนะคะ ซื้อกระดาษดีๆหน่อย แต่ว่าเราใช้ซ้ำได้มันก็ประหยัดนะคะอืม ทาเนยค่ะ นะ ให้ทั่วๆ จะได้นุ่มๆ นะคะ จากนั้นทิ้งเอาไว้ให้เย็นในอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อน ก่อนจัดเก็บนี่นะคะ เดี๋ยวขนมปังเย็นแล้วเราค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ